จับพิรุธสิ่งผิดปกติ ขุดคลิปโตโน่ปั่นณิชาจนหน้าเจื่อน เพื่อทำลายบุคลิกและความมั่นใจค่ะ เรียกว่าร้อนแรงไม่มีพักจริงๆนะสำหรับเรื่องราวของนักร้องดังอย่างโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์กับแฟนสาวคนสวยณิชาณัฏฐณิชาดังวัฒนาวนิชที่มีข่าวว่าฝ่ายชายแอบแซบกับสาวอื่นนอกใจสาวณิชาก่อนที่ผู้จัดการของโตโน่จะออกมาบอกว่ามีคุยกับสาวคนหนึ่งระหว่างห่างกับณิชางานนี้โลกออนไลน์ก็ร้อนแรงกันไม่พักต่อเนื่องมาหลายวันพากันสืบและขุดเรื่องราวต่างๆมากมายค่ะซึ่งหลังจากเกิดดราม่านะคะเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมาหลายคนต่างพากันขุดคลิปแล้วก็บทสัมภาษณ์ในอดีตของหนุ่มโตโน่ออกมาอย่างมากมายหนึ่งในคลิปที่กลายเป็นไวรัลแล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะก็คือคลิปของโตโน่และณิชาเมื่อ3ปีที่แล้วโดยณิชาเนี่ยได้ถามโตโน่นะคะถามว่าพี่โน่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่เลาส์หรอคะโตโน่ก็ถามกลับนะว่าทำไมไปเล่นที่เลาส์แล้วมันทำไมต้องทำน้ำเสียงแบบนั้นณิชาก็บอกว่าก็มีคนบอกพี่ตากล้องบอกว่าพี่โน่รีบไปเล่นคอนเสิร์ตที่เล้าโตโน่ก็บอกว่าก็ทำไมไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วทำไมต้องเน้นคำว่าที่เล้าณิชาตอบกลับบอกว่าก็เขาบอกมาหนูก็มาถามอ่ะโตโน่นะคะบอกกลับว่าให้มันน้อยๆหน่อยนะน้ำเสียงอ่ะน้อยๆหน่อยณิชาก็บอกว่าอย่าดราม่าดิโตโน่นะคะก็พูดกลับบอกว่าวันนี้เนี่ยก็รอทั้งวันแล้วรอให้ไปเรียนน่ะณิชาก็บอกว่าจะบ่นอีกนานเปล่าโตโน่พูดนะบอกว่าพอพูดอะไรไม่ถูกหูไม่พอใจก็ขึ้นเสียงทำหน้าดุพอเถียงสู้ไม่ได้ก็เดินหนีงอน
พี่โน่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่เล้าเหรอคะ
ทำไม ไปเล่นที่เราแล้วมันเป็นไร ทำไมต้องทำน้ำเสียงแบบนั้น
ถามค่ะถาม มีคนบอกเมื่อกี้พี่ตากล้องบอกว่าพี่โน่รีบไปเล่นคอนเสิร์ตที่เล้า
แล้วทำไมก็ไม่ได้คอนเสิร์ตแล้วทำไมต้องเน้นที่เรา
ก็เขาบอกมาหนูก็มาถามอ่ะ
น้อยๆหน่อยน้ำเสียงน่ะ
โอ๊ย
น้อยๆหน่อยนะน้อยๆหน่อยน้ำเสียง
ดราม่าไปอีก
วันนี้ก็รอทั้งวันแล้วรอให้ไปเรียนเนี่ย
แล้วบ่นอีกนานปะ
พอพูดอะไรไม่ถูกหูไม่เข้าใจก็ขึ้นเสียงทำหน้าดุ
เออไม่คุยด้วยแล้ว
มีท่าไม่ตาย พอเถียงสู้ไม่ได้ก็เดินหนีงอน
ก็เนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่คลิปนี้ค่ะถูกเผยแพร่หลายคนมองว่าโตโน่พยายามปั่นให้ณิชากลายเป็นคนผิดเข้าข่ายพฤติกรรม gaslighting ที่เรียกใช้พฤติกรรมของคนคนหนึ่งค่ะที่พยายามเบี่ยงเบนความคิดหรือว่าความรู้สึกของอีกฝ่ายเพื่อทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจ แม้ว่าจะรู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันตังหงิดใจสงสัยแต่ไม่กล้าฟันธงความคิดถูกสั่นคลอนและสุดท้ายก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยแหละที่เป็นคนผิดซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็เห็นด้วยแล้วก็สงสัยเหมือนกันแต่ยังไม่มีใครกล้าฟันธงนะคะแล้วก็ยังมีความคิดเห็นจากชาวเน็ตคนอื่นๆอีกหลายแง่มุมค่ะอย่างเช่นบอกว่าณิชาเขาก็ถามดีๆพูดก็เพราะลงท้ายนะลงท้ายด้วยค่ะทุกคำเลยพูดเพราะแล้วผู้ชายเนี่ยเป็นอะไรโชคดีของณิชาแล้วที่หลุดพ้นจากคนแบบนี้บางคนค่ะบอกว่าไม่ได้อคตินะแต่เราเนี่ยว่าณิชาถามแบบปกติมากเลยอีกฝั่งอารมณ์ขึ้นทำไมก่อนแล้วก็อีกท่านนะบอกว่าดูแล้วเนี่ยโตโน่เนี่ยจะเป็นฝ่ายพูดข่มเนาะท่านสุดท้ายบอกว่ากำลังคิดว่าณิชาโดน gaslighting เหมือนกันนะคะหลุดยากแล้วยากที่จะให้อภัยกลับไปเนี่ยก็คงยากมากๆแล้วเพราะว่าตอนนี้ต้องให้คนรอบตัวเนี่ยคอยเตือนสติดีกว่าค่ะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายๆคน 99.99% เลยนะคงไม่มีใครอยากให้สาวณิชากลับไปคบกับหนุ่มโตโน่แล้วนะคะเพราะว่าจากเรื่องราวต่างๆที่มันออกมามากมายความผิดก็ชัดแล้วเพราะว่าล่าสุดสาวมายด์ออกมายอมรับในรายการโหนกระแสแล้วค่ะ